สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็เดินทางมาถึงชุดสรุปนะครับ2ตัวล่างนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ ก็จะเป็นภาพรวมของสูตรที่ลงนะครับ ส่วนการพิจารณาของผมก็จะดูจากภาพรวมทั้งหมดของสูตรที่มีอยู่นะครับ เพราะว่าบางสูตรไม่ได้ลงนะครับ ลงไม่หมดนะครับ ก็ จะดูจากภาพรวมนะครับ ที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ในงวดนี้ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมา มันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ของใครของมันนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ คำเตือนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสูตร ที่ลงนะครับในงวดนี้ เดี๋ยวขอขยับกล้องหน่อยนะครับ หลัก10นะครับ หลัก10ที่ลงก็จะมีอยู่2 4 6 8นะครับ หลักหน่วยก็8สูตรเหมือนกัน2 4 6 8นะครับ หลัก10ที่เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วก็ มีอยู่5สูตร1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตรนี้นะครับที่เป็น สูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ หลักหน่วยก็มีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วอยู่5สูตรเหมือนกัน ก็จะเป็นนะครับ3 4 5สูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะครับ ชุดนี้ชุดแรกที่ลงให้ดูนะครับที่จับคู่นะครับจับคู่เพราะว่าเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับงวดที่แล้วจับคู่เข้ามาก็คือชุดแรกนะครับ ถ้าวิเคราะห์นะครับ จากภาพรวมของสูตร หลัก10ตัวที่ชนเลยก็จะมีเลข0นะครับ ที่ เด่นๆเลยนะครับตามสูตรนะครับ เลข0นี้ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 สูตรนะครับ7สูตร จากทั้งหมด มีอยู่8สูตรนะครับเลข0ถ้าพิจารณาจากสูตรเก่าที่เข้ามา5สูตรนี้นะครับก็ เลข0ก็จะมีอยู่4สูตรนะครับ เลข1ไม่มีนะครับเลข2มีอยู่1 2สูตร เลข3มี4สูตรเหมือนกันนะครับเลข3เลข4มี2สูตร เลข7มี1 2 3 4เหมือนกันนะครับเลข5มี1สูตรเลข6 1 2 3นะครับก็ลองดูนะครับใครชอบตัวไหนก็พิจารณาเอาบางที่อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ ก็มองว่านะครับในหลัก10นะครับ หลัก10สูตรเลือกคู่คี่ที่ลงให้ก็ได้เลขคู่นะครับ ก็มองว่ามีเลข0นะครับที่ ตามสูตรแล้วเด่น แล้วก็เลข2นะครับให้น้ำหนักไปที่เลขคู่นะครับแล้วก็เลข6นะครับที่มองว่า โอกาสความน่าจะเป็นนะครับ เลข2ทั้งหมดก็มีอยู่1 2 3 1 2 3สูตรที่ลงมีอยู่3สูตรนะครับที่เหลือมีอีก1สูตรที่ได้เลข2นะครับเลข6 1 2 3 4เลข6แล้วก็เลขคี่นะครับตัวที่เด่นในสูตรก็จะเป็นเลข7นะครับ ก็จะกันไว้ที่ เลข7นะครับที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ หลักหน่วย สูตรเลือกคู่คี่ก็ได้เลขคู่เหมือนกันนะครับ ในสูตรที่ลงก็ถ้าดูตัวชนก็จะมีเลข2นะครับมีเลข4เลข8นะครับที่เป็นเลขคู่ ส่วนเลขคี่ก็จะเป็นเลข5นะครับ ก็ลองดูนะครับตามนี้นะครับที่จะเลือกมาในหลักหน่วยก็จะมีเลข2เลข4เลข5นะครับตามตัวชนเลข8นะครับให้น้ำหนักไปที่เลขคู่เหมือนกันกันไว้ที่เลข5นะครับที่เป็นเลขคี่เพราะว่าจากภาพรวมของสูตรแล้วถือว่าเด่นที่สุดก็คือได้เยอะที่สุดนะครับเลข5นะครับ จากภาพรวมของสูตรแล้วมีอยู่9สูตรนะครับที่ได้เลข5นะครับแต่สูตรเลือกคู่ที่ได้เลขคู่ก็เลยให้น้ำหนักไปที่เลขคู่ กันไว้ที่เลข5ที่เป็นเลขคี่ ส่วนตัวอื่นที่เป็นเลขคี่นะครับที่น่าสนใจก็จะมีเลข1กับเลข9นะครับเผื่อว่าใครชอบนะครับ แต่ผมจะเลือกมาตามนี้นะครับตามที่ผม คาดว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ตามนี้ก็จับคู่นะครับชุดเต็ม หลักละ4ตัวนะครับหลัก10ที่เลือกมา 0 2 6 7 หลักหน่วย 2 4 5 8 จับคู่16คู่ชุดนะครับในชุดเต็ม จะ มาไม่มานะครับ ถ้าจะคัดนะครับงวดนี้สูตรแต้มรวมไม่ได้ลงให้ดูนะครับเพราะว่าสูตรแต้มรวมนี้ก็หลุดมา 2-3 งวดงวดนี้ก็เลยไม่ใช้นะครับเดี๋ยวรอดูสูตรก่อนนะครับว่า จะมีสูตรไหนที่เข้ามานะครับมีอยู่4สูตรสูตรแต้มรวม แต่ไม่ลงนะครับจะรอดูก่อนว่าจะมีสูตรไหนที่เข้ามาในงวดนี้เดี๋ยวงวดหน้าค่อย มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสูตรแต้มรวมก็จะคัดเด่นให้ไปตามตัวเด่นที่มองว่าเด่นนะครับ ในหลัก10นะครับหลัก10ก็มองว่า ตามสูตรแล้วก็ยังเป็นเลข0นะครับจะมาอีกหรือไม่นะครับ จากภาพรวมของสูตรก็ถือว่าเด่นที่สุดนะครับคือได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับเลข0ตัวรองลงมาก็จะเป็นเลข6นะครับ ยัง เป็น0กับ6แต่คิดว่าคงจะไม่มาคู่กันนะครับคิดว่าถ้ามาก็อาจจะ ยังเหลือตัวหนึ่งนะครับคิดว่าหลัก10นะครับถ้าให้เด่นไปก็จะ มองว่า0กับ6นะครับ ถ้าหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็ตัวที่มองว่าเด่นเลยก็จะเป็นเลข8จากภาพรวมของสูตรที่เป็นเลขคู่ก็ได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับก็คือเลข8นะครับ เลข2เลข4ก็สูสีกันนะครับถ้าเป็นเลขคู่นะครับแต่ถ้าเป็นเลขคี่เด่นเด่นโดดๆเลยก็จะเป็นเลข5นะครับเผื่อว่า สูตรคู่คี่ผิดนะครับถ้ามาเป็นเลขคี่ก็มองว่าเลข5มีโอกาสนะครับเพราะว่าในสูตรจะได้เยอะกว่าเพื่อน ถ้าพิจารณาตามนี้นะครับก็ลองดูนะครับ แต้มรวมไม่มีไม่ลงนะครับงวดนี้ตัวเด่นก็มองว่า ให้เด่นไปที่หลัก10แล้วกันนะครับเลข0กับเลข6มองว่า น่าจะยังเหลือนะครับ ถ้ามานะครับ ก็มองว่าหลัก10นะครับ หรือใครชอบเด่นหลักหน่วยก็2 4 8นะครับเด่นที่เป็นเลขคู่นะครับ ถ้าให้คัดเด่นนะครับตามตัวเด่นในแถว เลข0นะครับลองดูนะครับเผื่อว่าลองเน้นไปที่แถวเลข0กับแถวเลข6นะครับหลัก10นะครับ ถ้าคัดเด่นในแถวเลข0นะครับก็มองว่าคู่ที่น่าสนใจก็จะมี04นะครับ08ถ้าแถวเลข2นะครับถ้าแถวเลข2ก็มองว่า 25 28นะครับ แถวเลข6นะครับ แถวเลข6ให้น้ำหนักไปที่เลข6นะครับเอาหมดทุกคู่นะครับตัวที่มองว่า โอกาสความน่าจะเป็นนะครับ64 65 68นะครับ อันนี้คัดเด่นนะครับจากกรอบ ชุดเต็มนะครับ ให้น้ำหนักไปที่เลข6นะครับรองก็จะเป็นเลข0นะครับหลัก10หลักหน่วยก็ เลข8เลข4เลข2นะครับตัวรองนะครับ ถ้าในนี้8คู่ชุดนะครับถ้าใครว่าเยอะก็ลองดูนะครับ ถ้าจะคัดนะครับ ก็มองว่าคู่04นะครับ08ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ แถวเลข2ก็จะเป็น28 64 68 1 2 3 4 5นะครับ5คู่นะครับถ้าใครว่า8คู่นี้เยอะก็ลองดู พิจารณานะครับ5คู่นี้ที่ มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับส่วนมันจะเป็นหรือไม่อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับจากภาพรวมของสูตรที่มีอยู่นะครับ ส่วนการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับบางทีคัดเด่นอาจจะไม่เข้านะครับอาจจะอยู่ในชุดเต็มก็มีนะครับก็ลองดู หรือใครจะเน้นไปนะครับ เลือกเอาเป็นแถวก็ได้นะครับแถวเลข2ก็02 04 05 08หรือใครชอบแถวเลข6ก็ตามนี้นะครับเลข7นะครับ เลข7ก็ จริงๆก็เด่นเหมือนกันนะครับแต่ ไม่ได้ให้น้ำหนักนะครับแต่ถ้าจะให้น้ำหนักแถวเลข7นี้ผมก็มองว่าคู่74กับ78นะครับก็ลองดูนะครับ จะมาไม่มา หรือใครจะเน้นที่แถวหลักหน่วยเลข8นะครับแถวเลข8ก็ลองดู ส่วนเลข4เลข2ก็ลองลงมานะครับก็สูสีกันนะครับ2ตัวนี้นะครับ หรือใครจะตามนะครับสูตรที่ลงให้เป็น คู่ชุดนะครับที่จับคู่ชุดให้นะครับ อันนี้เป็นชุดแรกนะครับที่ลงให้ดูซึ่งเป็น4สูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วคือหลัก10ใน2สูตรเทียบชนหลักหน่วยก็ 2สูตรเทียบชนเหมือนกันนะครับเข้ามานะครับของงวดที่แล้วจับคู่ได้4คู่ชุด 0506 2526นะครับ เข้ามาที่คู่06ของงวดนี้ชุดนี้นะครับก็ หลัก10ชนกันที่เลข3กับเลข6หลักหน่วยชนกันที่เลข2จับคู่ชุดก็ได้2คู่ชุด32กับ62นะครับ ชุดที่2ก็3สูตรเทียบชนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ3สูตรเทียบชน ชนกันที่เลข0นะครับหลักหน่วย2สูตรเทียบชนชนกันที่4 5 8จับคู่ก็ได้3คู่ชุดก็จะมี04 05 08นะครับ ใครจะพิจารณาจาก คู่ชุดที่ลงให้เป็นชุดนี้ก็พิจารณาเอานะครับ แต่ก็มีอยู่ในชุดสรุปนะครับไม่ว่าจะเป็น04 05 08แต่ว่าคู่05ไม่ได้คัดเด่นมาให้นะครับ จะมาแบบไหนนะครับ ชุดนี้ก็เหมือนกัน32จะไม่มีนะครับถ้าใครชอบ32แต่ว่า62ก็มีอยู่ในชุดสรุปนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ มันจะเป็นไปตามที่เราคิดเราหวังหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำกันอยู่เสมอนะครับการตัดสินใจของใครของมันนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นการวิเคราะห์นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับชุดสรุปผลนะครับสำหรับสรุปล่างก็ตามนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ